ว่ามันไม่ได้ช่วยพี่ขายของ
แค่ประเทศก็ผิดแล้วค่ะ
ไม่มัน
ชาเขียวมาจากญี่ปุ่นเลยนะครับวันนี้นะครับนี่
ตกลงญี่ปุ่นเลย
มันมีเกรดอะไรบ้างมีเกรดอะไรบ้าง
มันมีเกรดอะไรพี่ลองให้ความรู้
เกรดสี่เกรดสี่ค่ะ
A B C
ใช่ผมเกรด
สูตรลองบอกเกรดไลท์
เกรดสี่
ฝั่งนี้เกรด A ค่ะอะไรวะเนี่ย
ทีเอเกรดเออะไรวะเนี่ยเสื้อแบบ
โอ้ยมีคนเข้ามา
กำลังชงชาเขียวอยู่ครับนี่เขาใช้น้ำดกนะครับอันนี้
น้ำด่างค่ะน้ำด่าง
น้ำดกนะครับอ๋อน้ำด่างโอเคน้ำด่างนะครับใช้น้ำด่างผสมกับชาเขียวเกรดพรีเมียมนะครับดูโหใครกดเข้ามาเยอะแยะวะเนี่ย
อันนี้เป็น ceremonial grade ค่ะ
ไม่ PK นี่ โอ้ยเปิดมาเป็นควันชาเขียวเลยทุกคนนี่
เฮ้ยสีสวยไหมสีสวยไหม
สีสวยมาก
คุณให้ความรู้หน่อยว่าเขาดูที่อะไรเวลาดูชา
เวลาพี่ช่วยให้ความรู้นิดนึงพี่ผมไม่รู้เรื่อง
มีอะไรจริงวะ ไลฟ์จริง
ชาเขียวนี่มันมีกี่สีอะพี่
มันมีสีเหลืองสีแดง
เป็นแบ่งเป็นเกรดดีกว่าค่ะอย่างเงี้ยก็คือเป็น ceremonial grade ก็จะมีค่อนข้างเป็นสีเขียวสดสีเขียว
อ๋อแบบเป็นเกรดยังไงครับ สีเขียวสด
อ่อนเขียวสดแต่ถ้าเกิดเป็นแบบว่าเกรดเป็นพรีเมียมหรือเป็นคุณ
ใน TikTok
จากเมืองยาเมะค่ะจะเป็นโทนเขียวตัวนี้
อ๋อ อร่อยครับ
เราได้ชาเขียวด้วย
นี่
300แล้ว
สาม
อุ้ย เฮ้ยทำไมคนเยอะจังวะ
ไม่
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามดราม่าส
ปกติเขาอยู่ที่บ้านไม่มี
เฮ้ยมีคนให้ดอกกุหลาบ
แน็คด้วยนะครับ
มีคนให้ตังค์ป่ะ
ขอบคุณพี่แอร์นะขอบคุณพี่นิกิด้วยนะครับ
ขอบคุณนะคะทุกคนช่วยติดตามช่องของพวกเราด้วยนะคะ
อันนี้วันนี้เรามาประชุมงานกันแล้วก็มาแบบว่า
ประชุมอะไรคะประชุมอะไรคะบอกไป
อุ้ยบอกไม่ได้
อุ้ยเป็นความลับเหรอ
มันเป็นเบื้องหลังการทำงาน
เพราะว่าเราเซ็นสัญญา
เป็นสัญญา
ใช่ใช่
รักษาความ
ไม่แต่ว่า
โปรด
ลับ
เ
ติดตาม
อุ้ยเราเป็นซุปเปอร์แฟนวะ
ราไม่สามารถพูดได้ว่าเรากำลังทำเรื่องน้ำตกบ้านโคกปังกันอยู่พี่เราพูดไม่ได้
เฮ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่
เอาเหรออุ้ย
น้ำตกไม่ใช่พูดไม่ได้
เอาเหรอไม่ได้อุ้ยขอโทษ
ไม่ใช่ เขาบอกได้ว่าเราทำน้ำตกบ้านโคกปังอยู่
อันนี้เป็นหลักฐานแล้ว
เราเคยทำเฮ้ยพี่แจ๊คอันนี้ไม่เกี่ยวแล้วนะ
อุ้ย
กลับมาก่อน
น้ำตกบ้านโคกปังเขาเคยทำไปแล้ว
อันนี้เป็นหลักฐานแล้วค่ะมีคนสามคน
ไม่พี่บอกงี้ได้ว่า
น้ำตกบ้านโคกปังเขาเคยทำไปแล้วไง
ทำละครหรือทำดราม่าหรือทำมินิซีรีส์มันต้องมีทีมเบื้องหลัง
แล้วนี่เราก็อยู่กับทีมเบื้องหลังนะครับพี่หญิงนะครับเป็นโปรดิวเซอร์ วันนี้ชงไปกี่แก้วแล้วพี่ให้กับทีมคนนั้นนะครับกำลังจะชนแก้วชาเขียวกันอยู่นะครับหัวโต๊ะนะครับนี่
อันนี้ครับอันนี้นับเลยครับ
ทีมงานระดับคุณภาพนะครับอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับ
จะสังเกตได้ว่านี่คือประชุมงานหรือว่ามานั่งแกะ
นี่โอเค ดูของกินเต็มโต๊ะไปหมดเลย
ลกว่า
อันนี้พี่จีนะครับพี่จีเป็นแบบ เป็น
ทีมอะไรนะทีมเชียร์
หมวยแมนซี
ลองให้ทุกคนทายดูนะครับว่าคนนี้อยู่ทีมอะไรครับไม่ใช่ทีม
อะไร
art ครับไม่ใช่ทีม art
มาเขาอยู่ทีมไฟ
อะไร อะไรมีคนคอมเมนต์อะไรวันเดอร์บวกคอมเมนต์ช่างไฟหรือเปล่า
อ๋อคุณ
ไอ้พวกนะ
อ๋อไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่ช่างไฟนะครับคนนี้เป็นทีมเสื้อผ้านะครับนี่จะทำงานคู่กับคนนี้นะครับพี่ปุ๊นะครับ
บางก็อยู่ ทีมแมนซี
นี่
ออกขอโทษ
พี่ปุ๊ก็จะขายของอยู่ด้วยใช่ไหมพี่ขายเสื้อใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
เป็นแบบเสื้อโนบานะครับผู้หญิงคนไหนชอบก็ไปติดตามพี่ปุ๊ได้
เสื้อไม่ใช่เสื้อวงไม่ใช่เสื้อ
เสื้อวงโอเค
ซื้อโนบา
ขายของไม่ได้เพราะพี่นี่แหละ
ประมาณนี้